ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะนาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ ก็เอาหวยฮานอยนะคะ คือมาลงให้ได้ชมนะคะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ประเทศ เวียดนามนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ อันนี้คือนอยพิเศษนะคะเนาะเมื่อวานนี้นะคะหวยออกศูนย์หกสองเลขล่างเก้าศูนย์นะคะเนาะ ศูนย์หกสองเลขล่างเก้าศูนย์นะคะศูนย์บนศูนย์ล่างนะคะเนาะ เมื่อวานหนึ่งสองสามเมื่อวานเข้าสามสูตรนะคะหลุดไปสี่สูตรนะคะเนาะ ศูนย์หกสองเลขล่างเก้าศูนย์วันนี้นะคะวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะเนาะเดี๋ยวนะคะหนึ่งสองสามสี่หกกับเก้าชนสี่สูตรนะคะหกกับเก้าชนสี่สูตร สี่สี่ชนสองสูตรนะคะ สี่ชนสองสูตรนะคะสี่ชนสองสูตร หกกับเก้าชน สี่สูตรนะคะ แต่ส่วนมากแล้วนะคะตัวชนน่ะถ้าชนเยอะๆเนี่ยมัน ถ้าย้อนดูนะคะมันก็ก็คือน่าจะมานะคะเนาะ หนึ่งสองสามสี่เนี่ยค่ะ ก็ชนสี่สูตรนะคะ แต่สูตรหนึ่งนะคะสูตรหนึ่งนะสูตรหนึ่งก็ยังเดินดีนะคะเนาะวันนี้ได้เจ็ดกับสี่นะคะ แล้วก็สูตรสองนะคะเมื่อวานเมื่อวานก็เข้าทั้งสองนะคะวันนี้ก็ได้ เด่นไปที่ห้านะคะคือกันหนึ่งนะคะเนาะ หกกับเก้าชนสี่สูตรนะคะใครชอบสูตรไหนก็คือเอาแล้วก็สูตรหกนะคะดูนะสูตรหกได้สามก็ได้สี่นะคะ สูตรหกได้สามก็ได้สี่นะคะสูตรหกได้สามก็ได้สี่นะคะนี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนอยปกตินะคะ นี่ค่ะ อ่านอยปกตินะคะ นอยปกติก็ นอยปกตินะคะ เมื่อวานเดี๋ยวนะคะ เมื่อวานนี้ก็หลุดสี่สูตรเหมือนกันนะคะ เข้าที่สามสูตรนะ หวยออกหกเก้าเก้าเลขล่างสามสี่นะคะหกเก้าเก้าเลขล่างสามสี่นะคะเนาะ เข้าสูตรหนึ่งสูตรสองนะคะ แล้วก็สูตรสี่นะคะ ที่เหลือคือหลุดนะคะ วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะเนาะเพื่อนๆพี่ๆดูนะคะ วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะเนาะ ที่น่าทำเจ็ดสูตรเนี่ยนะคะ เพื่อเพื่อเอาตัวเลขชนนะคะเนาะแต่ถ้าเดี๋ยวดูนะคะหนึ่งสองสาม วันนี้เจ็ดมันชนสามสูตรนะคะ หนึ่งสองหกกับเก้าชนสองสูตรนะคะ หนึ่งชนสามสูตรนะคะเพื่อนๆนี่พี่หนึ่งชนสามสูตรนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆที่พี่ชอบอันไหนก็คือดูนะคะเนาะ วันนี้วันพฤหัสน่าจะมีหวยลาวนะคะเนาะเดี๋ยวนาคทำฮานอยเสร็จเดี๋ยวนาคก็จะทำลาวลงนะคะ นาค หวยลาวงวดที่แล้วของนาคก็น่าจะเข้านะคะเนาะใช่หรือเปล่า นาคก็ว่าอย่างนั้นแหละ นาคว่าน่าจะเข้าอยู่นะคะเนี่ยค่ะแล้วก็อันนี้นะคะอันนี้ก็คือของ อ่า วี พี นะคะ วี พี วี พี เมื่อวานนี้นะคะ วี พี เมื่อวานเจ็ดสูตรหลุดแค่หนึ่งสูตรนะคะ เจ็ดสูตรหลุดหนึ่งสูตรนะคะก็คือเข้าไปที่หกสูตรนะคะเนาะวันนี้คือได้ประมาณนี้นะคะหวยออกเมื่อวานนี้นะคะก็คือหกศูนย์หนึ่งเลขล่างสี่เจ็ดนะคะ แต่ถ้าศูนย์ของเขามันมาลักษณะอย่างนี้แล้วเราก็มีโอกาสที่จะตามได้นะคะเนี่ยที่นาคบอกเนาะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ศูนย์ก็มานะคะเมื่อวานแล้ววันนี้นะคะดูนะคะหนึ่งสองสามสี่ ศูนย์ชนสี่สูตรนะคะเพื่อนๆพี่ศูนย์ชนสี่สูตรนะคะดูนะ ศูนย์ชนสี่สูตรนะคะแล้วก็ สามชนสองนะคะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสองชนสามสูตรนะคะสามชนสองสูตรหกกับเก้าชนสองสูตรนะคะ วันนี้คือตัวเลขกระจายนะคะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราก็ดูนะคะว่าอันไหนที่มันเดินดีนะ สูตรห้านะคะ สูตรห้า สูตรห้าถ้ายกมาหน้านี้ก็คือยังไม่หลุดเลยนะคะ สูตรห้าเนาะ เมื่อวานนี้สามกับเจ็ดมาเจ็ดนะคะ วันนี้ได้ศูนย์กับสามนะคะ วันนี้ได้ศูนย์กับสามนะคะเนาะ แต่สูตรอ่าสูตรเจ็ดนะคะ สูตรเจ็ดเมื่อวานก็เข้าตัวกันนะคะ วันก่อนก็เข้าตัวกัน วันนี้นะคะ ตัวกันคือสี่นะ เด่นไปที่ศูนย์นะคะ เพื่อนๆที่พี่ชอบสูตรไหนก็คือจัดไปเลยนะคะเนาะเพราะว่าอันนี้คือ อ่าหน้าทำเสร็จแล้วก็เอามาลงให้เป็นแนวทางนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเนาะเพื่อเป็นแนวทางนะคะเนาะเพราะว่า ช่องของหน้านะคะ หน้าก็จะลงหวยรัฐบาลไทยนะคะ แล้วก็หวยลาว อ่า แล้วก็หวยฮานอยนะคะ น่าจะลงทั้งหมดสามหวยนะคะเนาะวันนี้นะคะก็มีหวยลาวนะคะ หน้าก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ คือกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นแรงใจนะคะ แล้วหน้าก็ฝากเพจนะคะ ในเพจนะคะ ในเพจในเฟซนะคะก็ อ่าเป็นสินค้าที่ร้านลงนะคะเนาะหรือช่อง YouTube ของหน้าก็จะมีเป็นพระเครื่อง แล้วก็อ่าเป็นสินค้าอยู่ที่ร้านนะคะเนาะเพื่อนๆพี่ๆอ่าสนใจชิ้นไหนนะคะก็ เบอร์โทรนะคะอยู่ใต้ใต้คลิปทุกคลิปนะคะเนาะเพื่อนๆพี่ก็สอบถามได้นะคะ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนั้นๆนะคะ อี พี นั้นๆนะคะ ตามที่นาคลงได้เลยนะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะก็ หวยฮานอยก็ห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ทั้งหมดมีสามนอยนะคะ ก็เดี๋ยว อ่า ก็ไปรอดูนะคะว่า สูตรของหน้านะคะคือจะเข้าไหมนะคะเนาะแต่จริงๆแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะว่าช่องของหน้าก็สนับสนุนในสิ่งที่ถูกกฎหมายนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะหน้าก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆพี่ๆดูเลยนะคะ แล้วก็แคปเอาได้เลยนะคะเนาะ นี่ค่ะ